เอาตรงนี้เอากลางขวาเนี่ย มาดูกันครับ เอ่อ ทีนี้ไหนทางห้าง พฤหัสเขาว่ารถกลับก็คือรถรีไซเคิล นะครับซึ่งเดี๋ยวทาง คิว ซี เจ้าของงานก็เตรียมให้พร้อมนะครับ อ่าตัวนี้มันมัน
กัดยาวเลย
คือคือยาวครับไม่ไม่ได้กัดเฉพาะจุดนั้นใช่ครับ
ใช่ครับกัดกัดไปหมด
ก็นี่ต้องดูเป็น
นี่มันจะเอียดทั้งเส้นเลยนะ
โดยประมาณ
คือเดิมเดิมถ้ามันแค่นี้ในอดีตเนี่ยแค่แค่นี้มันก็เฉพาะจุดแต่ปัญหาคือตอนนี้มัน
มันลาม
ไปเลยลามครับครับ ก็ต้อง
ก็ต้องแก้ไข
เป็นครับท่าน
ไฟบังคับ
เห็นว่ากำลังจะขอเลื่อนชั้นเป็นชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าหรืออัปเดตขึ้นมาก็ต้องเอางานนี้เป็นตัว เป็นตัวที่จะต้อง เมตรก็ห้าพันตาราง ตัวนี้อย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยแล้วก็รวมทั้งจุดที่มันถ้าสามารถถ้ามันได้เลนเดียวแต่ตอนนี้อย่างน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
ต้องมี
มันก็จะไม่มันมันจะไม่เกาะขึ้นมาครับเราไม่ เพราะมัน
แตกแตกลองเลื่อนมาดิ เพราะว่ามันมันยืดตรงนี้
พลิกมาได้มันยุ่ยแล้วพี่
มันโดน
มันต้องจับเลย
ในความหนาคือห้าเซนกระบวนการนี่คืออย่างเงี้ยท้องฟ้าปลอดโปร่งที่จะตอนนี้เราเราแพ้ความชื้นมัน ตอนนี้นะจากการเราเล่นงานเนี่ย นะเราทำดีแล้วแต่สุดท้ายเราแพ้
ได้ไปโทรไปหากับบ่รับ แต่ไลน์ไป ครับแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องถนนเส้นนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ ในส่วนของสายทางกสสองศูนย์หนึ่งเก้านะครับที่เรามาตรวจสอบซึ่งพบความเสียหายนะครับณเวลานี้เราได้ สรุปกันแล้วนะครับว่าจะดำเนินการแก้ไขด้วยวิธีการ pavement in place recycling นะครับอย่างน้อยๆในพื้นที่ที่เสียหายเนี่ยตลอด สามถึงสี่ร้อย เมตร ก็คือไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ตารางเมตร นะครับจะดำเนินการในการ กัด recycling ใหม่นะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการนะครับ recycling แล้วก็ pile coat ปูผิว นะครับแล้วก็คืนสภาพผิวจราจรคืนสภาพงานเครื่องหมายจราจรให้แล้วเสร็จตามแบบรูปการเป็นไปตามมาตรฐานของกรมทางหลวงชนบทต่อไปครับ
จุดที่มีปัญหาระยะทางประมาณกี่เมตรครับ
ช่วงนี้ในเบื้องต้นจากการตรวจสอบประมาณสามร้อยเมตรครับ แล้วก็มีช่วงที่เสียหายเป็นช่วงๆอยู่เราก็จะแก้ไขด้วยการ กัด recycling เป็นช่วงๆครับให้ให้เป็นไปตามมาตรฐานครับ
ว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จช่วงไหนครับ
โดยเร็วนะครับภายในวันพฤหัสนี้ทางผู้รับจ้างนะครับทางหจก.ธนกรรุ่งเรืองจะเอานำเครื่องจักร recycling มานะครับแล้วเราก็จะเร่งรัดดำเนินการก็คาดว่า นะครับ การกัด recycling เนี่ยคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินสัปดาห์นะครับดูเรื่องฝนด้วยนะครับเมื่อกัดแล้ว ตามกระบวนการก็คือต้องมีการบ่มคอนกรีตอย่างน้อยเจ็ดวัน เจ็ดถึงสิบ วัน นะครับแล้วก็ถ้าแล้วก็จะมีการ coring base ชั้นพื้นทาง นะครับเมื่อเป็นก้อนยี่สิบเซนแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการ pile coat แล้วก็ปูผิวต่อไป นะครับเพราะนั้นแต่สิ่งที่ก็ขอเรียนทุกท่านว่า สิ่งที่เกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนก็คือเรื่องของความชื้นในชั้นโครงสร้างทางนะครับซึ่งทางผู้รับจ้างได้เร่งงานในช่วงหน้าฝนนะครับเพราะนั้นเราก็จะป้องกันด้วยการในการแก้ไขครั้งนี้ก็จะไม่ให้เรื่องของความชื้นในโครงสร้างทางมากระทบกับการแก้ไขในครั้งนี้อีกก็จะทำให้ เราจะแก้ไขแล้วก็ส่งมอบผลผลิตนะครับถนนที่มีคุณภาพให้กับพี่น้องประชาชนในการเดินทางของอำเภอดอนจานต่อไปครับ ครับ